สวัสดีครับ เอฟ ซี ร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้ผมมีคูโบต้า อาร์ ที แท้นะครับ สิบสี่ แรงม้ารุ่นยอดนิยมนะครับ ตัวระบบปั๊ม Direct Injection เต็มระบบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวตาไฟเล็กนะครับ ตัวสีส้มนะครับผม ได้โจทย์ขานในนามผู้ใช้งานทั่วไปทั่วประเทศนะครับ ว่ารุ่นนี้มันทนจริงนะครับ ตัวนี้เดิมๆเลยนะครับน็อตฝาสูบไม่เคยถอดนะครับ สวยพร้อมใช้งานเลยสีเดิมทั้งตัวจากโรงงานนะครับ ตาไฟไม่แตก สีเดิมๆเลยนะครับน็อตฝาสูบไม่เปิดครับ รับประกันข้อ standard นะครับ ไม่มีรอยซ่อมรอยถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวบอกราคาก่อนสตาร์ทนะครับ แต่ตัวเครื่องผมรับประกันให้แน่นอนนะครับ หกสิบ วันหรือ สอง เดือนนะครับ ตัวนี้เราขายไม่แพงนะครับ เป็นราคารับหน้าร้านนะครับ ถ้าให้จัดส่งทั่วไทยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับ รถขนส่งเขาก็คิดค่าขนส่งตามระยะทางนะครับ ผมอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราสำหรับเครื่องตัวนี้อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อยู่สาขาฉะเชิงเทราส่วนที่กำแพงเพชรก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ท่านสนใจรุ่นไหนก็สอบถามกันได้ ราคาตัวนี้นะครับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ฟังไม่ผิดครับ แบ่งปันกันไปใช้งานนะครับ สมัยนี้ได้กำไรนิดหน่อยก็แบ่งปันกันไปใช้นะครับ ส่วนการการันตีคุณภาพเครื่องผมรับประกันให้เหมือนเดิมนะครับ อ่า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ เดี๋ยวทิ้งให้ท้ายคลิปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ฟังเสียงพร้อมกันก่อนพร้อมใช้งานไม่พร้อมซ่อมนะครับสำหรับเครื่องนี้ อ่าใครหา สิบสี่ แรงนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวนี้เขาเรียกตัวแรก อะไรส่วนใหญ่ พวกภายในจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับนำประกอบในไทยนะฮะ ตัวนี้ความอึดความทนสุดยอดครับผมอ่างแข็งปักครับ ครับโสภณเจริญยนต์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด ครับ สวัสดีครับ ขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับ